โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้สองโตเลยครับเฮียงกันอยู่นี่ อู้ปลายังตัวใหญ่นะครับ แล้วสวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเด้อครับพี่น้องมายามมองครับ มื้อนี้มาใส่มองอยู่กุดที่ครับกุดน้ำใสครับพี่น้อง มาใส่อยู่สามหัวมื้อนี้ครับ สิถึกบ่ครับอู้ อู้ตกใจหมดครับพี่น้อง ปลาจะโดนมาขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง ปลาใหญ่กันหลายอยู่ครับพี่น้องฉีกมองโอ้ ขาดหมดแล้วครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ใส่มอง เจ็ดเส้นครับมองห่าง ห่างเจ็ดเส้นครับพี่น้อง ครับ สิมานบ่มื้อนี้ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง หัวนี้ใส่ตัด น้องเลยครับพี่น้อง ใส่ตัดเพราะว่าหม่องกลางนี่ก็สิมี ต้นไม้ย่างใหญ่ครับพี่น้อง เอ๊ะสมัยใดดอกเกิดมาก็เห็นมันล่มอยู่นี่แหละครับใน กับ ป่าที่อยู่ในขอนหญ้าเนี่ยครับหลาย ป่าใหญ่ยังก็อยู่นี่แหละครับ หมองอยู่กลางก็เลิกเด้อพี่น้องเลิกเติบอยู่ ลึกจนท่วมกลางเลยครับพี่น้อง มองกลาง มองหัวนี่ก็หัวครึ่งเด้อเออเป็นตัดครึ่งเด้อครับ หัวหนึ่ง ตัดเป็นสองหัวที่ ไปใส่อยู่ซี่พี่น้อง ก็ตัดครึ่งหนึ่งก็สิพอดีครับ ใส่ตัดซี่ ไอ้ เริ่มแรกก็บ่เห็นแท้ โอ้ นี่เด้คอเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง นี่ เออ เห็นแล้วโอ้ปลาตองครับปลาตองตัวนี้ครับ ตัวงามๆเลยพี่น้อง ปลาตองครับ นี่ครับ ตัวนี้ สดๆอยู่ครับปลาตองตัวใหญ่ดีพี่น้องงามๆดีถือเจ็ดเส้นแปดเส้นก็ถือได้นี่ครับพี่น้อง วันนี้มาใส่อยู่กุดครับพี่น้อง ก็ใส่ น้องนี่แน่น้องนั่นแน่ท่านล่ะพี่น้องอันนี้ก็ ใส่มาใส่อยู่กุดครับมีเหืออยู่กุดครับ เป็นเหือไม้ครับ เหือที่ร็อกกี้อีสานครับพี่น้อง เป็นให้เงินมาซื้อครับขอบคุณหลายๆอีกเด้อขอบคุณอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ร็อกกี้อีสานเป็นให้เงินมาซื้อ ให้มา ก็เป็นหมื่นเป็นแล้วพี่น้อง ร็อกกี้อีสานครับ คนที่ใจดีครับเป็นใจดีใจบุญครับ ต่อไปโอ้ติดใหม่แล้วพี่น้อง มาใส่หมองค้อนใหม่ครับติดอีหลีนั่น เป็นจังไดมัน นี่ เป็นค้อนย่าง เก่าตั้งแต่สมัยใดดอกครับพี่น้อง เออขาดหมดแล้วเนาะ อีกการลงการมุด <laughs> แต่ก่อนนี่มุดน้ำเก่งพี่น้องไม่ย่านหรอกครับ เรื่องมุดน้ำลอยน้ำนี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าละเนาะ บ่ใครอยากมุดมาได้เพราะว่า เฒ่าแล้วก็กำลังวังชาก็ ลดน้อยถอยลงแล้วครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้สองโตเลยครับเฮียงกันอยู่นี่ อู้ปลายังตัวใหญ่นะครับ อันนี้ปลาตองตัวนึงครับอู้ ปลาคอใหญ่ตัวนึงก่อนนี่พี่น้อง นี่ โอ้ถือปลาคอ พี่น้อง นี่ ปลาคอเลยพี่น้องปลาคอใหญ่นี่ ปลาคอปลาตองครับ โอ้ สิมาถึก นำกันเลยไปตัวนี้ ตองครบด่างด้วยนี่ครับอาจจะกินหาไรกินปลาหน่อยที่ครับ ก็มาถึกด่างครับปลาตอง อืม นี่ปลาคอ คอนี่ก็ประมาณครึ่งโลนี่ได้อยู่ครับ โอ้ครบด่างด้วยนี่ครับ กันครบด่างเนี่ย มีแต่ตายอย่างเดียวครับพี่น้อง กันครบด่างเนี่ย บ่รอด ว่าปลาโดใหญ่ๆต้องกายใหญ่ๆนะครับยังบอกครบด่างบ่อยู่เนี่ยครับมีแต่ขาดกับขาดนี่ ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้พอได้ต้มกินแล้วพี่น้องปลาคอ ลุ่นอีกพี่น้อง โอ้ติดใหม่อีกแล้วโอ้ใส่ใหม่ใส่น้ำใหม่กับติดใหม่อีหลีเถอะครับ ผมก็คิดว่าใหม่มันอยู่เลิกครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ติดหรอนะครับ ติดอีหลี โอ้ หามองขาด มองมืดแล้วนี่ครับ ขึ้นคอนใหญ่อยู่นี่แหละครับ นี่ ผมคิดว่าปลาที่อยู่นี่หลายครับพี่น้อง นะ โอ้เสร็จเลย นะ ที่เหลือให้บอกพี่น้อง ไอ้น้อบ่เห็นอีกเนาะ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง ไต่อีกตัวนี้ ถึงทั้งไตโอ้ตายครับพี่น้องกันถึกเลิก ปลาตัวนี้มันขึ้นหายใจพี่น้อง คือปลาคอนี่แหละครับคือปลาคอปลาดุก ปลาเข็งนะครับ พวกนี้มันขึ้นหายใจปลาโดนะครับ กันถึกเลิกขึ้นหายใจบ่ได้ก็ บ่อยู่อยู่บ่ได้ครับตายทางนั้นแหละ ปลาตอง มองกับขาเนี่ยเหลือแต่ขาวหั่นพี่น้อง ใส่ดุกับขาด ก็มองหลายปีแล้วครับพี่น้อง ใส่มาเรื่อยๆก็ขาด ครับหัวนี่ก็ได้ สามสี่ ตัวแล้วครับพี่น้อง หัวบ่ยาวนี่หัวครึ่งเป็นครึ่งหัวแหละครับหัวหนึ่งก็ตัดเป็นสอง ก็ ก็มาลุ้น หัวนั่นอีกครับ ครับเป็นนี่ก็เป็นหัวที่สองแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งครับสิมานบ่หัวนี่ หัวตัวนี้ใส่คางครับ อือ เออนี่นี่ นั่นครับพี่น้อง โอ้ ปลาตองปลาตองครับพี่น้อง ถ้าคุณก็เห็นครับคุณ อือ อ๋อเพื่อน ตองตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ๆดีพี่น้อง ปลาตายไว้พี่น้องอากาศร้อนหลายเมื่อคืนโอ้เปิดพัดลม จน หมดแจ้งครับ บ่เย็นครับพี่น้องร้อน เมื่อวานร้อนอีหลีครับพี่น้องถึงกลางเว้นโอ้กลางเว้นนี่บ่อยากย่างออกแดดเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อ่ะเห็นอยู่ข้างหน้าอีกครับพี่น้องเห็นอยู่ นี่พี่น้อง โอ้มีแต่ปลาตองเลยเนี่ย ปลาตองครับ โอ้อันนี้ก็ตายอีกแล้วนี่พี่น้องนี่นี่ นี่ตายอีก อากาศร้อนน้ำร้อนครับ ใส่คางมันติดขี้ลายพี่น้องโอ้จอกครับ จอก ติดอู้นั่น เห็นอีกแล้วพี่น้องนะ นี่ตัวหนึ่ง โอ้มีแต่ปลาตองเลยนะตายเลยพี่น้องนี่ นี่ โอ้เอาไปเห็ดหยังเห็ดปลาแดกแล้วนี่พี่น้อง นี่ตายจะว่า ขึ้นสีขาวหมดแหละครับ โอ้ทางนาก็เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นนา ปลาตองอีกแล้วนะครับพี่น้อง ขาวๆครับ ปลาตองปลาตอง ไตรสลัดเออบางพูดไตรสลัด ไตรสลัด ครับ นี่ก็ปลาตอง อู้เฮิมละ สลัดหลังเฮิมอ่ะเธอยังนายอยู่ เธอประเหาะเนาะเอ้ยนี่ครับเฮ็ดปลาแดกอย่างเดียวพี่น้อง กินบ่ได้ดอกนี่ ตึงเมื่อล่ะครับ เอาไปให้ ครัวบัน โน่นเฮ็ดปลาแดกครับ ปลาแดกปลาตองนะ เฮ็ดก็ดีคือกันเด้อพี่น้องปลาตองกายแซ่บกัน ได้หลายตัวอยู่หลายแต่ปลาตายพี่น้อง โอ้ คุณก็เห็นขาวๆเองครับพี่น้อง ข้างหน้าคุณ ขาวๆอีกแล้วฮะ อืมครับพี่น้อง นี่ก็เตราตีเฮ้ยนี่ แต่สลัดตีเฮ้ยนี่ อืม สลัดเมี่ยนตอนทุ่มทุ่มละอละอ ครับ มีแต่ใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง โอ้ได้มีแต่ปลาตายสิเนาะเป็นน้ำอากาศเป็นน้ำน้ำร้อนพี่น้องก็น้ำเย็นๆบ่ตายหรอกครับพี่น้อง อากาศร้อน ปลาก็ตายหมด อืม โอ้ อันนี้ <laughs> ปลาสลิดด้วยนี่ครับพี่น้อง ปลาสลิดนี่ครับ ปลาสลิดสดๆครับ โอ้กำลังจะมาเห็นกำลังจะเห็นครับปลาสลิด ปลาสลิด ครับมื้อนี้ก็มานอีกแหละครับ โดนโดนสิมา ใส่อยู่กุดทีนึงครับพี่น้อง มันจะไปใส่แต่ทางอื่นครับวนไปวนมาไปนี่แหละครับพี่น้องอู้ อู้ปลาตองตัวนี้ใหญ่แห้งเลยพี่น้อง ดินอยู่ครับ นี่ อันนี้สดๆเลยครับ สดๆ ตัวนี้บ่ตายแล้วครับพี่น้องตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่เบิ่มเริ่มเลยปลาตองนี่ โอ้ปลาตองมีแต่งามๆทั้งนั้นเลย เห็นแต่ละอเลยบางปูน อืมนั่นโอ้ มองกับผุนี่ ถ้าพุดในก็ขาดปวดปวดไปเลย ปลาตองอีกล่ะครับ เห็นอีกแล้วนะ ปลาตอง นี่บ่ใหญ่ครับพี่น้องตองน้อย ตองครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ ยามมองกันแล้วล่ะครับพี่น้อง สิได้จักโตครับพี่น้อง จับปลาใส่คุก่อนครับ มื้อนี้ก็ได้ ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนำพี่น้อง ปลาคอมื้อนี้ก็มีแต่มองห่างครับ ปลางามๆเลยนี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ มีตัวน้อยนะครับ เป็นมองห่างครับ โอ้ได้หลายตัวอยู่ตัวนี้ โอ้ลืมนับครับพี่น้อง อืมมีแต่ตัวงามๆสิครับ โอ้เกือบเครื่องคุเป็นตัว มีแต่ปลาตองครับพี่น้องปลาตองหลายครับ ก็ ให้พี่น้องเบิ่งซับนี้นะครับให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิป ต่อไปเด้อครับพี่น้องจะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับกดติดตาม ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วโอ้ตอนนี้ตะเวนก็ เกือบสองโมงแล้วว่านี่ครับพี่น้อง นี่ก็ ไปเหือไปแล้วครับ